เจี๊ยบมุ้ม่เนอได้แล้วได้แล้วาหามปาทะเมียเออเกบมือเือดกษาเลย

ห้า,หามพี่น้อยมันมา,นมานแล้วเด้อมาเด้อเออตัวปังเญ<น>่เลยพี่น้อยคนเราจะไปหายตุนนแม่่เงยคน

นีลเส็จลูกนี้เดือด้อนนี้โค่นในงานลกนี้พี่ลูกชุกมีเส้นลูกเส้นในนลูกเีทรขนคุไม่ทีนึกหนักก็นายเชื้อกับกันไายเชื้อเช็ดลูกนี่เส้ลูกโอ้ดินะครับลมชู้นัดน้อยมีหมอกเอ็มี่หยุดไปไหมี่เอแต่กชู้นถินะ นี่ไลตูเต้นเลยนหสุรทูดนะนี่คุณตูดเฮ้ยมีตูดรตักกระนันเจ๊นเข็ดฟินี่น้องเกิดไม่ถุงเลยเรียบ้อยโดดอีกแล้วพี่น้องมมาได้ยิง

mọi người chát đi <laughs> vai <laughs> nè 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 đi <laughs> Đi Đi nè tốt Đi nè lên Ô ô ô Chỗ chỗ Đi nè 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 ด้กไฟสุดเด้สไวกาู้นดดะบินยาบบินยินเนี่ยทำไรข่าวขาวกูพี่นึ่ข่าหูมันดดแยไม่คนนี้ขาวหูมันนี้ข่าวน้องหูมันนี้จำในแถบาหรอกนี่โอเคกันเถืนี่นี่นก

ตัวเมียลาบชัวบกยืดนแน่ไหนงซึกงนันลาบแต่จะแข็งลานนยาพี่น้อยสนามยาเลียงวัวสนามเหลียงยงูไนี้มาเนี่ย

นึกเหนือชงอันนึกมีไปพรองไอ้ชงนึกเหนือตัวะไมีลงมาบีได้แล้วได้แล้วสาม

นะเออเหือยไม่รอดินนอนเถียโดดแล้วแต่นีจะชงวัดในเกือปีนล้วอยโอ้ยโอ้ยอยโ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 ยโอ้ยอยโเราโอ้น้อ้ยโอ้ยอ้้ยไอ้ย้ยโอ้อยูอนยอ้อ้ยโ้อยโอ้ี่อ้เโอยอ้ยโม้นโก้ยโี้ยอ้ยโม้ยอ้ยกอ้อ nhìn một thước rồi, thương làm à? không, kiếm cám thì mới mén. Chập mình đi, đây, con nữa, P'noi. Thưa anh ơi, đây là đâu này? Đây là một con

Cô nà nô, hein? nô, hein? Ô nà nô, hein? Ô 2 nô, hein? Nuốt nà nô, hein? Ô nà nô, มีลายในนู่บันนี้นะพี่น้อยต่ำต้นกล้วยงานตีนี่อ้วเบอร์เทีือใส่พานใส่อยากพานเลยโอ้ยเงยพี่น้อยนี่อะไรจับลูกมีแล้วหรอมั้นี่

ตหันเลยพึนมานี่คนนเออนมาวัดไฟจะรเผื่อนัดสู้ดงานมาจับได้อีกยครับพี่น้องแม่ตัวแม่ตัวแมนี่จับมาแน่นเลยพี่น้องเลยคคานขาเรียบื่อรุเก็บทานละไจำมาอันนอาคิรุปนโผมาหตัวใหญ่เด้พี่น้อง เดียบร้อยเคมริบเยเรียบร้อยเฮยีมเรียบร้อยเรียบร้อยเรี้อยอยากบูนะีมือไหนขวดเป็นอทุ่นเนียปั๊บเร้เรียกให้จบเลยน้องโอ้ยลมือตรงหาพี่หน่อยหามพี่น้อง้ย โอ้สิมือดานงพี่น้องจิเรียนได้มุนจวดหนอ้ขัดขาจเรียนได้จอกขันเนือปุยยอดเน็ตลาว่าใช่เลาวลาที่เราข่งเรียงหามหามหามัปกเงเลยพี่น้องมีขมน้านี้ก็โลาเดี๋ยวจะโนนิึ้นเหมือนนั้นวเอคอวกยเ็น้นเลยอร็ามแงแคนแคนเนาะ vẹt đã chút tao ừ, nãy ui kìm phong nong nha nào đây mommy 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 nó. khúc mommy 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 mommy

เกมเกมพรมเกมพรมบีเนียจลงอล่บกนับจับจับจับลุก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 น้อยลุกน้อยมีครกกมันหลายจะโคลยด้วยนะใช่คลุต้องโคลุจังหน่อยเม็เมย์มันโดดละจุกมันออกแล้ ແມ່វាយ evet> ៉ាងហ្ន uh, ឹងງານລົ curly, ້ມຂ uh ຶ네້ນເປັນແລ້ວແມ່ລະວັງດັກຊາຍຂໍຮັບເຂົ້າຫຼາຍລະວັງແມ່ມັນໂດດລົງมาເດີ້ລະວັງເດີ້ລະວັງເດີ້ກຽມພ້ອມເດີ້ຂໍນະຈັບໃຕ້ລູກມັນນາມັນກ່ອນນະແມ່ຕູຫາມ1 1ກະຕູດກະຕູດກະຕູດ สูนจมตามบ่มีตัวแมั่นบ่มีนะไปทางใดไปทางใดอ้ขึ้นขึ้นไปนำพุนนี่นี่ตัวตุนคนปุยทิ้นทิ้นนึ chôm <laughs> Điểm nói... <laughs> à, nào này Ở bên này Nhiều mơ Nặng Còn giờ đây thế nào Đây là Gặp Thì... à, ở đây lấy phía nào ấy ไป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 หายพุ่นต่ออีกพี่น้อเกั้นี่ในห้องเคยได้เลยเนบนนี้นะพี่น้อยตอนเขาพูดอย่างน้อยเน่เเคยไปได้ตัวหนึ่งเนันน้ักนเืนนะตกันไอชงนั้นเตือกันอมชงนั่ไง

О, Ni, นี่นี่จับเอ็บดันอยู่นี่หัวใ่เฮ้ยโลอันลาเก็บมาหนึ่งเมตยะสักดหน่โอ้ยอย่าเยัดเดือดเล่เนี่ยหนึ่งเด้อจับไปได้พี่น้องเสียแล้วไป

อาตตัวละกนะนายมโตลก็นตุนี่จับทีันี่ใส่นกัาดมันนึงอ่กือบบุได้อีกพี่น้อยไอบีได้ทัดสามตัวพุ่นน่ย ลูกมันตัวเมียมันนี่พูนไปาเาไจไปเบิ้งย่พนตตอเล้วพี่น้องทางเคลอยง่นั่นห่งาอาแล้ว,วอ,ลอ่อไม่กหนเล้

กนล้องน้ำเตนะก้นไหนเอาีิดนี่กคนเยอะไปเยอะเราเยอะโตนับด้วยนับนดี๋ยวไล่เตือนไเยไปหน่อยหนึ่งสอ เซอร์มซิปโอเคตัวเดีซ้อสนคนนได้ได้ซัมเน่ด้วยเนาเอาผุ่นซองผุ่ซองตัวนี่อยังเสียดเรือสามสี่ตัวนี่โอ้ยยักเตียมเตี้ยมบาร์อูนอ่ะ ຈົບຄอ้าจบคลิปสั้นนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกນไลค์กติดตามนะเด้อเจอกันคิปต่อไป